ยังไม่ทันนั้นหลุดปากซะแล้ว
หลุดหลุดปากแล้วทุกคนหลุดปากออกมาแล้วนะ
นี่ส่งมาจากนครสวรรค์ครับเนี่ย
จากนครสวรรค์เห็นไหมทุกคนรูปภาพใช่ไหมผู้พันเมื่อกี้บอกรูปไปแล้วก็ต้องเป็นรูป
ครับ รูปภาพ โอ้โหแป๊บๆเลยก็คงไม่พ้นนะเพราะเก็บช่วงนี้เก็บ
ช่วงนี้จะได้รูปมาเยอะเนาะ
ใช่นี่ชุดชุดที่สองของปีแล้ว
อ่า รูปภาพเก่าในอดีตค่ะทุกคน
ใช่
เป็นชุดที่สองของปีเมื่อเช้านี่ไปรษณีย์มาส่งแต่เช้าเลยทุกคน
โอ้สวยครับรูปชุดนี้สวย
เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะผู้พันช่วย
อันนี้ไฟไหม้พิโลกครับ
อ๋อรูป
ไฟไหม้พิโลกครั้งใหญ่ปีสองพันห้าร้อยเมื่อวันที่สองเมื่อวานนี่เอง
รูปไฟไหม้
วันที่สอง
อ๋อ ครบรอบกี่ปีคะเมื่อวานนี้
หกสิบแปดเนาะ
หกสิบแปดปีทุกคนเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดในจังหวัดพิษณุโลกเมื่อปี
ปีสองพันห้าร้อยใช่
สองพันห้าร้อย
ใช่ครับใช่
นี่มันเป็นบริเวณไหนคะผู้พันที่รูปที่ผู้พันได้มาใหม่เนี่ยค่ะ
ตรงนี้เป็นแถวริมน้ำครับเป็นแถวริมน้ำรูปนี้ไม่ค่อยเห็นที่ยังไม่เคยเห็นที่ไหนนะ
อ่าเดี๋ยวไปดูขอดูใกล้หน่อยนะคะ
ที่ที่เห็นตามสื่อต่างๆก็ยังไม่เห็นเป็นเป็นรูปมุมนี้
นี่ทุกคน เป็นรูปริมน้ำทุกคน
ใช่
อ๋อเป็นมุมจากริมน้ำเลย
ครับ
เออเคยมี
ไม่ไม่แถวริมน้ำ
อ๋อเคยมีหลายๆคนบอกว่าในสมัยก่อนผู้พันที่เขามาเล่าให้เราฟังนะเขาบอกว่าไฟไหม้หมดเลยจนลามมาถึงริมน้ำใช่ไหมแล้วคนก็จะเขาเรียกว่าโดดลงมาในน้ำกัน
ใช่ ใช่ใช่
มาลอยคออยู่ในน้ำทุกคนลอยคออยู่ในน้ำนานมากๆจนกว่าไฟจะมอดไฟจะดับทุกคนกว่าจะเอาชีวิตรอดมาได้ทุกคนในสมัยเมื่อ หกสิบแปดปีที่แล้ว
ครับ
อ่าทุกคน
ตอนแรกก็ยังสงสัยเอ๊ะจะใช่พิโลกเปล่าเลยเลยพอได้รูปมา <laughs> เอ้ามีเขียนไว้ด้วย
อ๋อมีเขียนด้านหลังว่าพิษณุโลกไว้ด้วย